สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงการประยุกต์ใช้ทฤษฎีของเบย์สนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่ยกมานะครับคือเรื่องนี้ครับ มีโรคสมมุตินะครับอยู่โรคหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า ฝรั่งโฟเบียนะครับ ก็เป็นโรคสมมุตินะที่พบในคนไทยนะครับ 0.1% นะครับโรคนี้ก็คือเป็นโรคกลัวฝรั่งนั่นเองนะครับฝรั่งโฟเบียนะครับก็คือถ้าฝรั่งเข้ามาใกล้ๆเราเนี่ยเราก็ จะขยับตัวหนีอะไรเงี้ยกลัวเขาจะมาพูดด้วยอะไรเงี้ยนะฮะแล้วคุยด้วยไม่รู้เรื่องนะครับ ก็บอกว่าเป็นโรคสมมุตินะฮะที่พบในคนไทย 0.1% นะครับจริงๆมันเยอะกว่านี้เยอะนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ สมมุติขึ้นมานะครับเป็นตัวเลขขึ้นมาว่าเนี่ยมีคนไทยนะครับอยู่ 0.1% นะครับเป็นโรคนี้ แล้วอาจารย์นะครับอาจารย์ดร.คริส เดลิเวอรี่เนี่ยนะครับก็ได้ค้นพบวิธีการตรวจสอบโรคนี้ โดยวิธีที่ว่านะครับมีความแม่นยำในระดับค่อนข้างดีนะครับอ่านเดี๋ยวนี้นะครับผมเขียนนิดนึงครับว่า โรคฝรั่งโฟเบียนะครับโรค FP นะครับ มี คนเป็นโรคนี้นะครับ probability เนี่ยที่จะเจอคนที่เป็นโรคนี้นะครับเท่ากับ 0.1% นะครับซึ่งก็คือ เลขนี้นะครับเป็น prob ที่จะเจอคนที่เป็นโรคนี้นะครับในเมืองไทยนะครับ ถัดไปนะครับบอกว่าดร.คริส เดลิเวอรี่นะครับได้คิดค้นวิธีการตรวจสอบโรคนี้นะครับโดยวิธีที่ว่านะครับมีความแม่นยำนะครับอยู่ในระดับดี นะครับคือถ้าเกิดว่า เอาไปตรวจเนี่ยนะครับคนที่เป็นโรคนี้แล้วเนี่ย สมมติว่าคนที่เป็นโรคนี้นะครับ เราไปตรวจนะครับก็จะได้ผลบวกมานะครับ มีความแม่นยำใช้ได้คือเป็น 90% นะครับ เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ครับก็คือ ถ้าเกิดว่าคนเนี้ย เป็นโรค นะครับ ก็ จะได้ผลบวกเป็นเท่ากับ 90% นะครับ ก็คือต้อง นั่นเองก็คือว่าวิธีการตรวจสอบโรคตรงนี้นะครับคือไม่ได้แม่นยำ 100% นะครับ แต่ถือว่าแม่นใช้ได้นะครับถ้าเขาเป็นนะครับก็บอกว่าผลบวกนะครับด้วย ค่าความน่าจะเป็น 0.9 นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เป็นบ้างล่ะนะครับบอกว่าถ้าไปตรวจคนที่ไม่เป็นนะครับ ตรวจคนที่ไม่เป็นนะครับ อันนี้จะได้เป็นผลลบนะครับก็คือบอกว่าไม่เป็นก็บอกไม่เป็นนะครับ ด้วยเลข ตัวนี้ครับ 0.95 นะครับ 95% นะครับ นะครับก็มีประมาณนี้ครับ มีตัวเลขประมาณนี้นะครับ โอกาสที่คนจะเป็นโรคฝรั่งโฟเบียนะครับเป็นเท่ากับ 0.001 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า คนนี้เป็นโรคนี้แล้วนะครับ ก็จะ ตรวจพบนะครับ ได้ก็คือ 0.9 นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดคนนี้ไม่เป็นโรคนะครับก็จะ บอกว่าไม่เป็นนะฮะด้วยความน่าจะเป็นเท่ากับ 0.95 นะครับ คำถามคือว่า ถ้าเราไปตรวจคนคนหนึ่งนะครับ แล้ว ผลนะฮะออกมาเป็นบวก นะครับ อยากทราบว่า คนนั้นเนี่ยครับเป็นโรคฝรั่งโฟเบียหรือเปล่า นะฟังดูก็งงๆนะครับ ถ้าตรวจว่าเป็นบวกมันก็ต้องเป็นฝรั่งโฟเบียสินะครับ อันนี้นะฮะดูได้นิดนึงครับนี่บอกว่าถ้าเกิดเขาเป็นฝรั่งโฟเบียแล้วผลบวกนะครับก็คือผลจะขึ้นว่าบวกนะครับเท่ากับ 0.9 นะครับ ถ้าคำถามที่ถามเมื่อกี้นะคืออันนี้ครับ คือถามว่า ถ้าเกิดว่านะครับ ได้ผลบวกมาแล้วนะครับ ถามว่าคนนั้นเนี่ยจะเป็น โรคฝรั่งโฟเบียนะครับ หรือว่าคนนั้นนะครับ จะ ไม่เป็นโรคฝรั่งโฟเบีย นะครับก็คือถามถึงการเปรียบเทียบนะฮะระหว่าง2เลขนี้นะครับว่าเลขไหนเนี่ย มีค่า probability มากกว่ากัน นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับไม่เท่ากันนะครับ2ตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งคือรู้ว่าเป็นแล้วนะครับแล้วก็โอกาสที่จะตรวจได้ผลบวกเนี่ยเป็นเท่านี้นะครับ อันนี้คือบอกว่า ผลเนี่ยรู้ว่าผลบวกแล้วนะครับถามว่า เป็นนะฮะหรือว่าไม่เป็น นะครับ ก็มาดูตัวเลขนิดนึงนะครับ ดูการคำนวณนะครับ ใส่สูตรเข้าไปนะครับอันนี้คืออะไรครับ ใส่สูตรเข้าไปนะครับก็เป็น p นะครับ f บวกนะฮะ given p เอ้ยโทษทีฮะ given f นะครับ คูณด้วย p f นะครับส่วน p บวก นะครับ โอ้ผมเขียนคนละสีดีกว่านะจะได้เห็นชัดนะครับ อันบนผมว่าใช้สีแดงดีกว่าดูค่อนข้างจะน่ากลัวหน่อยนะครับเป็นจริงนะครับ PF ตรงนี้นะครับ ที่ผมควรจะสลับสีบ่อยๆนะครับโดยบางทีอาจจะสลับตัวไม่จำเป็นก็ได้นะครับผมว่าการให้สีเยอะก็ดีเหมือนกันนะครับทำให้เรา ดูได้ง่ายขึ้นนะแต่ว่าถ้าให้สีแบบนี้ก็ดูไม่ไหวเหมือนกันนะครับสีมัน ซ้อนๆนะอาจจะต้องใส่แว่นตา3มิติแล้วดูแล้วมันอาจจะ นูนขึ้นมาก็ได้นะครับ โอเคครับก็ต่อไปนะครับอันนี้ก็ใส่สูตรนะครับทฤษฎีของเบย์เข้าไปนะครับก็คือเป็นอะไรครับ P บวกนะฮะ N นะครับ P N ส่วนด้วย P บวกนะครับ เลขนี้เรารู้ถูกไหมเลขนี้รู้แล้วก็คือเลขนี้นะครับ PF รู้เหมือนกันถูกไหมครับก็คือเลขนี้นะครับ P บวกไม่รู้นะอันนี้ติดไว้นะครับไม่รู้นะครับ ดูตัวนี้บ้างครับตัวล่างบ้างครับ P บวกอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับติดไว้เหมือนกันนะครับ ตัวล่างนะครับก็คือ PN บวกนะครับอันนี้คือ PN นะครับ PN ตรงนี้นะครับมันจะ ตรงข้ามกับ PF ถูกไหมครับ ก็คือ PF คือโอกาสที่จะเจอคนเป็นโอกาสที่คนเป็นโรคนี้นะครับในบ้านเรานะครับ PN ก็คือตรงข้ามกันก็คือ เป็นอีกเลขหนึ่งนะครับ สมมุติว่าในที่นี้ PF เป็น 0.001 นะครับ อันนี้ PN ก็จะกลายเป็น 0. นะครับ999 นะครับ เขียนต่อนิดนึงครับ อันนี้ P บวก F นะครับ ก็คือ 0.9 นะครับ คูณเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วตัวนี้ล่ะคืออะไรนะครับ ตัวนี้ P บวก N คืออะไร ก็คือถ้าคนนั้นนะครับเขาไม่เป็นโรคนะครับ แต่ว่า วิธีการตรวจเนี่ยนะครับ แจ้งว่าเขาเป็นโรค นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับมันจะ ตรงข้ามกับตัวนี้นะครับ กับตัวนี้เดี๋ยวนี้ผมขอเปลี่ยนโจทย์ใหม่ตรงนี้นะครับ เป็นจุด85แล้วกันนะครับ จุด85นะครับ เลข2อันนี้นะครับ มันจะรวมกันได้1นะครับ ก็คือถ้าคนนั้นเป็นนะครับเป็นโรคเนี่ยนะครับ ผลที่ออกมามันไม่บวกก็ลบกันถูกไหมครับมันรวมกันเนี่ย2เลขนี้นะครับต้องได้เท่ากัน1นะครับ เพราะถ้าเรารู้เลขนี้จุด85ปุ๊บอีกเลขนึงก็คือเป็น 0.15 นะครับ นะครับ เราต้องการจะทราบว่าถ้าคนนั้นเนี่ยได้ผลบวกออกมานะครับ แล้วคนนั้นจะเป็นหรือไม่เป็นนะครับต้องการเปรียบเทียบค่า probability ของ2ตัวนี้นะครับว่าอันบนนะครับ อันบนคือตรงนี้นะครับหรืออันล่างคือตัวนี้ อะไรมากกว่ากัน การเปรียบเทียบนะครับตรงนี้ไม่ต้องรู้ค่านี้ก็ได้ถูกไหมครับเพราะว่า มันเป็น ส่วนที่เท่ากันอยู่แล้วนะครับคือเราไม่ดูค่าตรงนี้ก็ได้นะครับ เทียบเฉพาะเศษอย่างเดียวเท่านั้นก็พอแล้วนะครับ ก็ลองคำนวณดูนะครับ ส่วนที่เป็นด้านบนนะครับเป็นเศษเนี่ยคูณกันก็ได้เท่าไหร่ครับ 0.00 นะครับ 09 นะครับ อันล่างเป็นเท่าไหร่ครับอันล่างก็จะเป็น 0. นะครับ14ประมาณแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอกดขึ้นเลขจริงเลยดีกว่านะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องคิดเลขแป๊บนึงนะครับ 0.15 นะครับ คูณกับ 0.999 นะครับ ก็ได้เท่ากับเลขนี้ครับ 0.14 0.14985 นะครับ อันนี้คือเฉพาะด้านบนนะครับ เฉพาะด้านบนนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเราเทียบเฉพาะตัวที่เป็นเศษนะครับ ก็จะพบว่า probability ของตัวล่างเนี่ยนะครับ มันจะมากกว่านะครับตัวบน ก็สรุปว่าอะไรครับ ถ้าตรวจแล้วนะครับ ผลออกเป็นบวกนะครับ โอกาสที่คนจะไม่เป็นโรคฝรั่งโฟเบียนี้นะครับ ด้วยเครื่องมือตรวจชุดนี้นะครับของเขาเนี่ยนะครับ มันจะมากกว่าโอกาสที่เขาจะเป็นนะครับ ก็แปลกดีนะครับ เพราะว่าผลบวกออกมาปุ๊บ กลายเป็นว่าเขาไม่เป็นโรคซะงั้นนะครับ แต่ในความเป็นจริงนะครับ ในการตรวจโรคจริงๆผมคิดว่าเขาต้องมีปัจจัยอื่นประกอบด้วยนะครับ คือเราไม่ดูเฉพาะแค่ผลจากเครื่องมือจากตัวนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อาจจะต้องดูปัจจัยอื่นว่ามีความเสี่ยงด้านอื่นประกอบด้วยกันไหมนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้อยู่ใน field ของด้านนั้นนะครับ ทางด้านแพทย์นะครับ แต่เข้าใจว่าน่าจะมี factor อื่นมาใช้คิดด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจุดนี้เราจะเอาไปใช้ในการประยุกต์ต่อนะครับ ในการทำพวกตัว classifier นะครับ ที่มีชื่อว่า naive Bayes นะครับ ก็เดี๋ยวจะพูดถึงต่อในคลิปถัดไปนะครับ